สวัสดีค่ะ เจี๊ยบ SC012 ตัวแทนภาคกลางกรุงเทพนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อ Scrub Cake และโลชั่นพีพิชชี่กับเจี๊ยบได้ค่ะ โดย box set จัดจำหน่ายที่ราคา 1,340 บาท จัดส่งฟรี EMS ทั่วไทยค่ะ เจี๊ยบจัดส่งไปรษณีย์ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ปิดยอดบ่าย 3 โมงทุกวันนะคะ หรือลูกค้าต้องการที่จะซื้อแยกก็ได้ค่ะ Scrub Cake ค่ะ ขนาด 250 กรัม ขายที่ราคา 850 บาท จัดส่งฟรี EMS ค่ะ หรือจะเป็นโลชั่นพีพิชชี่นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวขาวค่ะ ราคา 490 บาท จัดส่งฟรีเช่นกันค่ะ หรือลูกค้าในกรุงเทพนะคะ ต้องการที่จะนัดรับก็สามารถนัดรับกับเจี๊ยบได้นะคะ ที่จตุจักรอนุสาวรีย์ชัย สามเสน สามารถนัดรับได้ทุกวันนะคะ หรือติดต่อเจี๊ยบโดยตรงได้ตลอดเวลาค่ะ ที่ Line thai_lady หรือโทรหาเจี๊ยบที่เบอร์ 0884923637 นะคะ ยังไงก็มาอุดหนุนเจี๊ยบกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ